MISTER UNIVERSE THAILAND สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่พร้อมเฟ้นหาหนุ่มหล่อ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตัวแทนประเทศไทยสู่เวทีระดับโลก เป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดหนุ่มหล่อระดับประเทศแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ อีกหนึ่งเวทีสำหรับเวที MISTER UNIVERSE THAILAND ล่าสุดค่ะแถลงข่าวเปิดเวทีอย่างเป็นทางการ นำโดยคุณฉัตรณพัฒน์บัวล้อมค่ะ The President of Mister Universe Thailand ค่ะ เพื่อเฟ้นหาหนุ่มหล่อทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยสู่เวทีระดับโลก โดยครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม รวบยอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง มาในคอนเซปต์ Color of Smile ค่ะ โดยครั้งนี้ค่ะจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยบรรยากาศภายในงานค่ะ ยังได้ร่วมพูดคุยกับผู้จัดการประกวดค่ะ รวมถึงเหล่า พี ดี ค่ะ และผู้สนับสนุนค่ะ และยังมีหนุ่มหล่อจากเวที MISTER UNIVERSE THAILAND ค่ะ มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์การประกวด พร้อมกันนี้ค่ะ ยังได้มาเดินอวดหุ่นหล่อแซ่บค่ะ ให้ได้ฟินกันอีกด้วย เราไปฟังผู้จัดการประกวด MISTER UNIVERSE THAILAND ค่ะ พูดถึงรายละเอียดของการจัดการประกวดในครั้งนี้กันเลยค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวที่จะบอกว่า Mister Universe Thailand ครั้งที่สามนะครับก็รวบของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะจัดขึ้นแน่นอนนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเรานั่นเองนะครับก็จัดในช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับถ้าทุกคนมาเจอกันได้นะครับ Mister Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ครับ
ปีนี้ ธีมงานของเราจะเน้นเป็นสีสันนะครับ Color of Smile เพราะเราจะจัดที่ภาคอีสาน เพราะฉะนั้นเราจะดึงวัฒนธรรมของภาคอีสานเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับการประกวดก็ต้องขอให้พี่ๆนักข่าวเราคอยติดตามดูนะฮะแล้วก็ เรื่องของการเก็บตัวเรื่องของการประกวดเรื่องของกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งปีนี้เราค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากกับน้องๆผู้เข้าประกวดแล้วก็ทีมงานนะฮะเราวางแผนกันมาแทบจะข้ามปีกันเลยทีเดียวสำหรับงานนี้ครับคอนเซปต์ปีนี้เป็นต้องบอกตรงๆว่าเราเราเป็น high fashion ค่อนข้างที่เป็นแฟชั่นเลยเป็น fashion week เพราะว่า เวทีปีนี้ของเราเราได้ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นฮอลล์ที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับคอนเซปต์ปีนี้ก็ต้องรูปแบบเวทีแล้วก็ทีมงานก็ ขอให้ลองติดตามไปอีกทีครับอันนี้นะฮะก็ที่จริงคอนเซปต์ของเราเนี่ยมันจะคล้ายกันทุกปีก็คือมันต้อง genius ทั้งสมองทั้ง genius ทั้งรูปร่างหน้าตาคือทุกอย่างต้องพร้อมที่ว่าต้องไปแข่งกับต่างประเทศครับผม
เชิญครับ
ก็ คาดหวัง ว่าเวทีกองประกวดของ Mister Universe จะเข้าไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนค่ะ มันต้องพร้อมทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่รูปร่างหน้าตาจนถึงนิสัยใจคอนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่ดีนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องฉลาดด้วยค่ะ
อยากให้เวทีนะฮะยกระดับนะครับ แล้วก็ให้ให้สู่สากลนะครับ แล้วก็ร่วมที่จะสนับสนุนเต็มที่นะครับ ให้ Mister Universe เนี่ยให้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับครับผม
อ่าต้องบอกว่าเราอะ ทำภาคเหนือมาสองปีละเราก็ดูว่าเฮ้ยปีนี้เราจะไปที่ไหนดี เราก็เลือกมาช่วงโควิดเนี่ยจนเราแบบมาสรุปได้ว่า ได้พันธมิตรที่โคราชด้วยเราก็ได้พี่เอมาช่วยเราก็ตัดสินใจมาที่โคราชเลยครับอ่าจะบอกว่าทั้งหมดอ่ะของเราจะมีอยู่สี่ชุดชุดแฟชั่นที่เราตั้งไว้แล้วก็ชุดว่ายน้ำชุดสูทสากลครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนั่นก็จะเป็นของผู้สนับสนุนที่อ่า ให้เรามาเดินในชุดของธีมของแฟชั่นที่เขาตัดใหม่ให้เราทั้งเซตเลยครับใช่ครับตอนนี้เหลือยี่สิบห้าจังหวัดก็คิดว่าใกล้จะหมดแล้วครับก็คงคิดว่าจะปิดจ็อบไม่เกินเดือนสิบกลางเดือนสิบน่าจะปิดทั้งหมดแล้วก็ทีมงานก็ได้วางแผนในการเรื่องของการถ่าย portrait ถ่ายอะไรทั้งหมดกับผู้เข้าประกวดทั้งหมดอะฮะ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเวที Mister Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง นะครับเราจะจัดการเก็บตัวผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ นะครับที่โรงแรมสีมาธานีนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงแรมที่อันดับหนึ่งของจังหวัดโคราชเช่นเดียวกันนะครับกินหรูอยู่สบายนะครับสำหรับช่วงของการเก็บตัวนะครับและประกวดรอบชิงชนะเลิศนะครับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับฮอลล์ที่ใหญ่ที่สุดของ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับพร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับและพร้อมต้อนรับ พี ดี นะครับตอนนี้สายสะพายยังว่างอยู่นะครับเพียงแค่ไม่กี่จังหวัดนะครับขอเชิญนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Mister Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง ครับ